สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสียงสะออนกะอยู่ เอาแต่ใจฟาร์มนะครับ มาเบิ่งคนงาม ได้อีหยัง
ได้บักพริกน้อย
ใส่เบิ่ง ได้บักพริกน้อย เคิ้นบักพริกอีหยังแม่
บักพริกน้อยเดียไก่เหรอวะ มันหน่วยยาวๆจังเสีย
บักพริกน้อยเดียไก่พี่น้อง สวัสดีจ้าจักบาทเนี่ย สวัสดีจ้าเนี่ยประโยคยอดฮิต
สวัสดีจ้า
เนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเพิ่นได้อีหยังเด้อครับ
อาบน้ำ
ไอ้เพิ่นปลูกไว้ครับ นี่ เริ่มสิเป็นหน่วยแล้ว อันนี้ก็เป็นหน่วยแล้ว
นี่ว่าจะเอามากัน
อันนี้ผักแป้น หรือเขาเรียกว่ากุ้ยช่ายนะครับ อันนี้คือแม่นี่ขยายออกไหมติ
บ่ กูปาดให้หลังนะ
โอ้ มันเลยปงไหม นี่นะครับ กุ้ยช่าย ไม่มีสารเคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกบ้านเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้คือเบี้ยบักพริกเพิ่นเด้อ กำลังงาม กำลังเป็นหน่วย อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะครับ ยายแตวปลูกเอง เดี๋ยวสิหาไม้ขึ้น ไม้เพิ่นเหลือเสพ เพิ่นเฮ็ดเป็นฮ้านขึ้นนี่ให้งามๆอยู่
โอ้ จักว่าสิเอาฮ้านอยู่
จู้
ฮ้านออกมาแล้วมันบ่ได้เอาออกมา
คือใส่สิ้นงามแท้
มันยังอยู่ห้างหนึ่ง
ติ
ว่าสิอาบน้ำซั่นเด้เนี่ย ถ้าหดสวนพุ่น ยืนก็สิล้ม
ก็ได้ออกกำลังกายไปนั่นตัว
มึนขายากๆอยู่
ครับพี่น้อง เบิ่งยายแตวเก็บผักแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูคอกเป็ดกันนะครับผม ไปดูคอกเป็ดกัน ตอนนี้ นี่นะครับ เราก็มาฮอด ตรงที่เพิ่นเฮ็ดคอกเป็ดของเฮาแล้วครับ แวบ เราไปดูกัน นี่คือคอกเป็ด โครงการพันล้านของเรา แวบ นี่คือพื้นที่รอบๆนาตาสังนะครับ <laughs> นี่ เป็นคลองน้ำเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ครับผม ตอนนี้เราก็มาฮอดคอกเป็ดเราแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปบอกกับช่างนะครับ ไปสัมภาษณ์ช่างว่า เป็นจั่งใดแน่นะครับ เมื่อยบ่ มีช่างจักคน ไปเบิ่งกันนะครับ โอ้ อันนี้ช่างออดนะครับ สีส้มๆ ตอกตะปูอยู่ช่างโจ อันนี้คนหนึ่งนะครับ คอกยาวเติบ เป็นจั่งใดแน่ครับ คอกเป็ด นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสะพานข้ามน้ำ เพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามน้ำให้นำ มีสะพานน้อยนำ กว้างเติบ ยาวเติบครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับผม โรคโควิดระบาดรอบที่ 2 นะครับ บ่มีแนวเฮ็ดก็มาหาเฮ็ดแนวเจ้าของสิได้อยู่ได้กินนี่แหละครับ ก็เฮ็ดคอกเป็ดไว้นะครับ ว่าสิเอาเป็ดมาเลี้ยงจักประมาณ 200 ตัวนะครับ แล้วก็สิเอาไก่ไข่มาลงจัก 50 โต 60 โตนะครับ อันนี้เป็นโครงการไว้เด้อพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่สิพยายามเฮ็ดให้ได้ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้นำแหน่เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบ เจมส์บอล อธิณัณนะครับ ยังอยู่วงหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับพี่น้อง ขอความฮักความแพงความเมตตาสู่ผู้สู่คนนะครับ กดแลก กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็ซอยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้นะครับผม คลิปนี้สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าสิมีหยังนะครับผม รอติดตามนะครับ